Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนนท์ เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ แต่เราขอเริ่มกันที่ตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ จอห์น ฮอปกินส์รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับ อัปเดตตอน สิบโมงครึ่งวันนี้นะครับ อยู่ที่ แปดล้านหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน แล้วก็ตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับ อยู่ที่ สามล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ด คนนะครับ ตัวเลขในไทยวันนี้นะครับ สบครายงานผู้ติดเชื้อเป็น Zero Day อีกวันหนึ่งนะครับ ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม รวมแล้วเนี่ยเป็น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า รายเหมือนเดิม ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบแปด คน แล้วก็ผู้ที่รักษาหายแล้ววันนี้เพิ่มมาอีก หก คนนะครับ นั่นเท่ากับว่าคนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบสี่ คนครับ ไปที่ข่าวกันครับ ข่าววันนี้เนี่ยมี สี่ เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเกี่ยวกับที่เกาหลีเหนือครับ คือที่เกาหลีเหนือเนี่ยมันมีประเด็นนิดนึงครับ กับทางเกาหลีใต้นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปล่อยตัวลูกโป่งที่ติดใบปลิวไปใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเกาหลีเหนือก็ออกมาขู่นะครับ ว่าจะมีการใช้มาตรการทางทหารกับเกาหลีใต้ เรื่องที่สองครับ เป็นโพลจากทางอังกฤษนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Brexit นะครับ เรื่องที่สามเกี่ยวกับตัวเลขของ จี ดี พี อังกฤษนะครับ หรือว่าสหราชอาณาจักรนะครับ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ปกติเราจะรายงานตัวเลขของสหรัฐกันซะเยอะนะครับ รอบนี้เนี่ยเรามาพูดถึงตัวเลขของสหราชอาณาจักรกันบ้าง แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นภาคธุรกิจนะครับ ที่ทาง IKEA เนี่ยได้เจรจาขอคืนเงินช่วยเหลือภาครัฐนะครับ เก้า ประเทศ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เราไปที่ข่าวแรกกันก่อนครับ ข่าวแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเกาหลีเหนือนะครับ คือคิมโยจองนะครับ น้องสาวของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยได้ออกมาประกาศนะครับ ว่าจะใช้มาตรการการทางทหารนะครับ จะมีการส่งทหารเข้าไป ที่เกาหลีใต้หรือในพื้นที่ที่เป็น demilitarized นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่ปลอดทหารนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเกาหลีใต้ยังไม่ยอมจัดการเกี่ยวกับเรื่องของผู้แปรพักตร์นะครับ ผู้แปรพักตร์คืออะไร ผู้แปรพักตร์คือผู้ที่หลบหนีออกจากเกาหลีเหนือ แล้วไปอาศัยอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยนนท์เล่าย้อนความให้ฟังนิดนึง มันเกิดขึ้นจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ คิมโยจองเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าเขาได้ตัดการติดต่อกับเกาหลีใต้ทุกช่องทางแล้วนะครับ เพราะว่าเกาหลีใต้ไม่ยอมจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ที่มีการส่งตัวบอลลูนติดใบปลิวมาทางเกาหลีเหนือ ล่าสุดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคิมโยจองได้ออกมาย้ำประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่ง ในแถลงการผ่านทางสื่อของเกาหลีเหนือนะครับ หรือว่า เค ซี เอ็น เอ เนี่ยบอกว่าเธอได้รับอำนาจจากผู้นำสูงสุด ซึ่งก็คือคิมจองอึนนะครับว่าให้จัดการกับเรื่องนี้ให้ได้ แล้วก็แนะนำให้เกาหลีใต้เนี่ยจัดการกับผู้แปรพักตร์และ ทางเกาหลีเหนือเนี่ยจะดำเนินการขั้นตอนต่อไปถ้าหากว่าไม่ยอมจัดการเรื่องนี้นะครับซึ่งหลังจากที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับเกาหลีใต้เองก็รีบมีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างด่วนทันทีแล้วก็หนึ่งในหน่วยงานที่เข้าประชุมเองเนี่ยก็มีหน่วยงานของกลาโหมด้วยนะครับของเกาหลีใต้เพื่อติดตามสถานการณ์และก็ท่าทีของกองทัพเกาหลีเหนือในประเด็นนี้อย่างไรก็ตามทางกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้เนี่ยได้เรียกร้องให้เกาหลีเหนือเนี่ยกลับมาเจรจากับทางการเกาหลีใต้ภายใต้กรอบข้อตกลงระหว่างสองประเทศอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าความขัดแย้งต่างๆเนี่ยถ้าจะมองในมุมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับทั้งสองประเทศแน่นอนสำหรับในสถานการณ์นี้เนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนออกมาบอกว่าการที่เกาหลีเหนือยกประเด็นเรื่องของการแจกใบปลิวของผู้แปรพักในเกาหลีใต้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอาจจะต้องการให้มีการเจรจาในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการปลดอาวุธนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้แต่ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยมันคือเรื่องนี้ครับ ลองสังเกตว่าหลังจากที่มีข่าวลือเรื่องของที่คิมจองอึนหายตัวไปใช่ไหมครับจากสื่อแล้วก็กลับมาที่มีการเปิดโรงงานปุ๋ยใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการออกสื่อมาเรื่อยๆ แต่ช่วงหลังเนี่ยเมื่อมีการแถลงอะไรก็ตามเนี่ยมักจะเป็นน้องสาวหรือว่าคิมโยจองออกมาแถลงทั้งหมดเลยทั้งๆที่บางเรื่องที่เป็นเรื่องที่ใหญ่อย่างเรื่องอันนี้ที่จะมีการดำเนินการทางทหารเนี่ยก็เป็นคิมโยจองที่ออกมาพูดนะครับจึงเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตัวคิมจองอึนเองไปไหนนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะว่าตัวสื่อที่เป็นสื่อของทางเกาหลีเหนือเองเนี่ยก็มีสื่อหลักทางการอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเองก็จะมาข้อมูลหลักจากทางนั้นแล้วก็ภาพที่เราเห็นก็คือคิมจองอึนก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติอาจจะไม่มีอะไรก็เป็นไปได้นะครับไปที่เรื่องที่สองครับ เรื่องที่สองนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันครับว่าทาง ยู เค หรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยได้แยกตัวออกจากสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการแล้วในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาและตอนนี้เองก็ได้อยู่ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า transition period หรือว่าช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเจรจากันถึงรายละเอียดต่างๆเช่นการค้าระหว่างประเทศซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีกรอบเวลาที่สิ้นสุดอยู่ในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องบอกว่ามีสิทธิ์นะครับที่จะสามารถขอเลื่อนกรอบเวลาออกไปได้ถ้าการเจรจาเนี่ยและการตกลงกันเป็นไปตามนั้นทีนี้พอโควิด สิบเก้า มันเข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันก็หยุดชะงักไปหมดนะครับและแน่นอนว่าไม่เว้นแม้แต่การเจรจาของ อี ยู กับ ยู เค ก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่หลักหลายร้อยถึงพันคนที่ต้องเจรจาร่วมกันเพราะฉะนั้นการเจรจาแบบนี้ทาง video conference เนี่ยก็ไม่ได้สะดวกมากเท่าไหร่นัก แต่ที่น่าสนใจมันคืออย่างนี้ครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไมเคิล กูฟนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ย ได้กล่าวอย่างเป็นทางการกับสภาพยุโรปว่า ทาง ยู เค จะไม่มีการขอเลื่อนช่วงเปลี่ยนผ่านหรือว่า transition period ออกไปและจะคงตามแผนเดิมไว้ที่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้พร้อมบอกว่าเราจะจัดการเรื่องกฎหมายและเขตแดนให้เรียบร้อยในช่วงสิ้นปีแม้ว่าจะเจอการระบาดของโคโรนาไวรัสก็ตามทีนี้มันก็เลยมีการไปทำโพลครับ Health Foundation เนี่ยได้ออกแบบสำรวจ สอง ชุดนะครับไปสำรวจประชาชนประมาณ สองพัน คนโดยชุดแรกเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลก่อนเลยว่าช่วงเปลี่ยนผ่านสำหรับการออกจาก อี ยู เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้บอกข้อมูลแค่นี้เท่านั้น พบว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่ารัฐบาลควรจะมีการเจรจาเพื่อที่จะเลื่อนช่วงเปลี่ยนผ่านออกไปส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องเจรจาก็ได้ ทีนี้อีกแบบสำรวจหนึ่งครับเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปว่าถ้าหากว่าไม่มีการขอเลื่อนออกไปเนี่ยและสุดท้ายไม่สามารถเจรจาเรื่องนี้จนจบได้และต้องเป็นแบบ no deal Brexit จริงๆจะส่งผลกระทบต่อ supply chain ของยาอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งปรากฏว่าคนที่ได้รับข้อมูลชุดนี้ไปด้วยเนี่ย แนะนำว่าควรจะเลื่อนการเปลี่ยนผ่านถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงบอกเหมือนเดิมว่าไม่ต้องเลื่อนนะครับซึ่งในกลุ่มคนที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ สนับสนุนให้ขยายช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังพบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่โหวต Remain ในตอนที่ลงประชามติตอนนั้นเนี่ยบอกว่า ยู เค ควรจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับทาง อี ยู ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันกับคนที่โหวต Leave นะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเห็นว่าควรทำงานอย่างใกล้ชิดกับทาง อี ยู เช่นเดียวกันในสภาวะแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดการ No Deal Brexit ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะกระทบกับระบบ National Health Service หรือว่า เอ็น เอช เอส ของสหราชอาณาจักรอย่างแน่นอน เพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาความขาดแคลนด้านอุปกรณ์ยารักษาโรคที่จำเป็น ซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยตัว Brexit Deal อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อ เขาจะสามารถเจรจากันได้ภายในกรอบเวลาที่กำหนดไว้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมได้หรือไม่ ไปที่เรื่องที่สามครับเรื่องที่สามนะครับยังคงอยู่ที่อังกฤษนะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษหรือว่า โอ เอ็น เอส เนี่ยเขาได้ประกาศตัวเลขออกมานะครับซึ่งตัวเลขอันนี้เนี่ยเป็นตัวเลข จี ดี พี ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาพบว่าหดตัวลง ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วที่หดตัวอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือมันเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่ทางนักวิเคราะห์ของทางรอยเตอร์เนี่ยคาดการไว้ที่ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยและถ้าเทียบกับเดือนเดียวกันในปีที่แล้วเนี่ยพบว่ามันหดตัวลงถึง ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่าผลของมันผลกระทบของมันเนี่ยก็มาจากโควิด สิบเก้า ที่มีการปิดเมืองเศรษฐกิจต้องปิดลงนะครับและถ้าเทียบกันเป็นไตรมาสนะครับโดยอังกฤษเนี่ยจะนับสามเดือนย้อนหลังไปก็คือเดือน กุมภาพันธ์มีนาคมแล้วก็เมษายนนะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยหดตัวลง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ เอ็น เอส บอกอีกว่าตัวเลขนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคบริการการก่อสร้างการผลิตเองได้รับผลกระทบอย่างหนักทั้งหมดและก็รุนแรงกว่าในช่วงวิกฤตการเงินในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ถึง สาม เท่าเลยทีเดียวอย่างที่เราทราบครับว่า สหราชอาณาจักรเนี่ยเริ่มล็อกดาวน์ค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ เขาเริ่มล็อกดาวน์ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่คาดว่าน่าจะแย่ที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเดือนเมษายนและจะค่อยๆเริ่มฟื้นตัวหลังจากนี้ในเดือนพฤษภาคม เพราะว่าเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการแล้ว ตัวเลขนี้จึงไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆฝ่ายมากนัก เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในการคาดการณ์อยู่แล้ว แต่ว่ามันสูงเกินกว่าที่คาดการณ์ไว้นิดหนึ่งเท่านั้นเอง ไปที่เรื่องที่สี่ครับ เรื่องสุดท้าย น่าสนใจมากเรื่องนี้เพราะว่าเป็นข่าวจากทาง Financial Times นะครับ เขาได้รายงานว่าบริษัท IKEA เนี่ย IKEA ที่ขายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับ บ้านเราก็มีเริ่มทำการเจรจากับรัฐบาล เก้า ประเทศนะครับ ที่จะขอคืนเงินชดเชยการว่างงานหรือว่าเงินช่วยเหลือนั่นเอง ซึ่งทางบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็จะมีการได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐอยู่แล้วนะครับ โดยรัฐบาล เก้า ประเทศที่ IKEA ติดต่อขอคืนเงินเนี่ยก็คือเบลเยียม โครเอเชีย สาธารณรัฐเช็ก ไอร์แลนด์ โปรตุเกส โรมาเนีย เซอร์เบีย สเปน แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งคุณโทกะออนคูเนี่ยนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เขาเป็นผู้จัดการของ Ingka Group ที่เป็นบริษัทแม่ของ IKEA เขาบอกว่าสาเหตุที่ IKEA ขอคืนเงินที่รับมาเนี่ย เพราะว่าตอนแรกที่บริษัทเจอกับภาวะโควิด สิบเก้า ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่ายอดขายแต่ละสาขาจะตกลงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้หลายๆสาขาก็เริ่มกลับมาเปิดเป็นปกติแล้วเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสาม สาขาเท่านั้นที่ยังคงปิดอยู่ อีกทั้งประชาชนเองก็มีความต้องการในการซื้อสินค้าตกแต่งบ้านกันมากขึ้นด้วย ทำให้ทาง IKEA เองก็ไม่ได้รับผลกระทบมากขนาดนั้น แล้วก็เห็นว่าควรที่จะมีการสนับสนุนเรื่องนี้ก็คือการคืนเงินให้กับรัฐบาลนั่นเองในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย IKEA ปิดตัวลงไปประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ สาขานะครับ ซึ่งตอนนั้นบริษัทเองก็ตัดสินใจที่จะโอเคเราต้องรับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐในประเทศต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเหล่าพนักงานว่าโอเคคุณจะไม่ถูกเลิกจ้างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ออกมาแสดงสปิริตที่จะมีการเจรจาขอคืนเงินสนับสนุนก้อนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทหลายบริษัทที่มีขนาดใหญ่เนี่ย มีการประกาศว่าจะขอคืนเงินรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีของ IKEA ตอนนี้ยังไม่ได้มี detail ออกมานะครับว่าจะคืนเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่คืนทั้งก้อนหรือว่าคืนครึ่งนึงหรืออย่างไรก็ตามยังไม่ได้มี detail ออกมา แล้วก็อยู่ในช่วงขั้นตอนเริ่มต้นของการเจรจาด้วย และมาตรการในการให้เงินสนับสนุนของแต่ละประเทศเองก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องมีการคุยในรายละเอียด detail กันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission World News Report.